คิดอย่างไรจึงจะรวย หากเราทุกคนอยากมีเงินอยากร่ำรวย จงยึดหลักและแนวคิดต่อไปนี้ เป็นแนวทางเพื่อก้าวไปสู่ความร่ำรวย และเพื่อชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีแต่ความสำเร็จ คนที่จะรวยได้ ต้องเริ่มคิดสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ไม่คิดพึ่งพิงคนอื่น วิธีคิดของคนรวยคือ จะทำอะไรต้องชนะเท่านั้น คนรวยมีนิสัยรักการแข่งขัน คิดการใหญ่ไม่มองเล็ก คนรวยมองหาโอกาส ไม่สนใจอุปสรรค ถึงแม้ว่าจะถูกรุมเร้าด้วยอุปสรรคและปัญหา แต่คนรวยจะมองหาโอกาส โดยไม่สนใจกับอุปสรรคใดๆ พูดง่ายๆก็คือ คนรวยมองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก คนรวยมักจะเป็นพวกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา และความกลัวไม่สามารถหยุดคนรวยได้ คนรวยมีเป้าหมาย ในการใช้จ่ายต้องสอดคล้องกับเป้าหมาย กุญแจที่นำไปสู่ความร่ำรวยคือการมีเป้าหมาย คนรวยมักจะรู้ตัวเองว่าสนใจอะไร พวกเขาจะไม่เสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่มีค่า คนรวยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เวลาและเงินเพียงเพื่อสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น พวกเขาไม่ได้แข่งขันกับใคร พวกเขารู้ว่าสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นความสนใจของพวกเขาจึงไม่ได้อยู่ที่ความคิดของคนอื่น คนรวยจะใช้จ่ายต่ำกว่ารายได้เสมอ และไม่ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย คนรวยจะหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมในทุกกรณี ค่าธรรมเนียมสามารถทำลายความมั่งคั่งของคนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมในการชำระด้วยบัตรเครดิต ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมต่างๆ หรือค่าธรรมเนียมกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมที่ไม่จำเป็น คนรวยจะรู้ว่าค่าธรรมเนียมที่พวกเขาจ่ายไป หมายถึงเงินในกระเป๋าจะลดน้อยลง คนรวยคิดว่าการจ้างที่ปรึกษาเป็นสิ่งสำคัญ คนที่อยู่รายล้อมคนที่ร่ำรวยมักเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี กฎหมาย และการเงิน เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง คนรวยคิดว่าเงินเดือนไม่ใช่ทุกอย่าง แม้ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ที่มั่นคงจากการทำงาน แต่คนรวยส่วนใหญ่จะรู้ดีว่าการที่จะเป็นคนรวยได้อย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องให้เงินทำงานแทนตัวเอง คนรวยจะเขียนเป้าหมายของพวกเขา และวางแผนเพื่อทำให้มันเป็นจริงให้ได้ คนรวยทานอาหารนอกบ้านให้น้อยลง คนรวยมักจะใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเสมอ และไม่เสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ คนรวยเป็นเจ้านายตัวเอง ถ้าคุณอยากร่ำรวยให้ลองเริ่มทำธุรกิจของคุณเอง คนรวยคิดว่าตัวเองรวยอยู่เสมอ คนรวยจะตั้งเป้าหมายและคิดอยู่เสมอว่าฉันสามารถรวยได้ คนรวยทำงานเฉพาะที่มีศักยภาพในการเติบโต แม้ว่าคุณจะไม่ได้เงินเดือนดีๆในครั้งแรกของการทำงาน แต่การได้อยู่ในบริษัทที่ทำให้คุณสามารถก้าวหน้าได้สำคัญกว่า คนรวยมักจะเลือกทำงานในบริษัทที่ทำให้พวกเขามีโอกาสเติบโต ถ้าคุณอยากรวย สิ่งสำคัญคืออย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินกว่าที่คุณจะจ่ายไหว คุณควรใช้จ่ายเท่าที่คุณมีจริงๆเท่านั้น คนรวยจะรวยได้เมื่อทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ถ้าคุณไม่รักในสิ่งที่คุณทำ คุณจะไม่มี passion และความพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จ พูดง่ายๆก็คือทำในสิ่งที่คุณรัก แม้จะต้องใช้เวลาและเหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหน แต่มันก็จะอยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณรัก คุณจะยอมรับและสนุกกับมัน แต่ถ้าคุณทำเพราะอยากรวย มันก็จะหมดสนุกทันที การที่จะเป็นคนรวยได้นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่การทำตัวแบบคนรวย แต่เป็นการคิดแบบคนรวย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ